นายธนิเทีนทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในวันสถาปนาการประปาส่วนภูมิภาค,ครบรอบ33ปีพร้อมทั้งร่วมตักบาตรอาหารแห้งและร่วมพิธีบวงสวงณนะการประปาส่วนภูมิภาคเนื่องในวันสถาปนาการประปาส่วนภูมิภาค,ครบรอบ33ปีได้กำหนดให้มีการจัดงานขึ้นซึ่งในปีนี้นายธนิทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงหาไทยให้เกียรติมาเป็นประธานหลังร่วมตักบาตอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน34รูปนฐานิเินทองได้ร่วมบวงสงวงท้าเวสุวรรณพระแม่คงคาเทวีและพระแม่ธรณีวิสุทธิศัก์สักขีบารมีธรรมรงชนเพื่อความเป็นสิริมงคล โอกาสครบรอบ33ปีกปภซึ่งยังคงยืนหยัดช่วยเหลือสังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่องควบคูกค่ก,กับการเร่งพัฒนาระบบผลิตน้ำประปาและบริการแหล่งน้ำดิบให้ดีขึ้นด้วยมุ่งหวังที่จะก้าวเป็นองค์กรชั้นนำระดับสากลที่จะให้บริการน้ำประปาด้วยมาตรฐานและบริการที่เป็นเลิศต่อไป